สุดท้ายนะฮะ ผมประกาศ ต่อหน้าพี่น้องประชาชน นะครับชาวหนองตาลหนองจานโคกสูงตาพระยาและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมทั้งอาจารย์วีระด้วยว่า ผม ในฐานะผู้ว่าการจังหวัดสระแก้ว กองทัพภาคที่1กรมป่าไม้ อำเภอโคกสูง และทุกส่วนราชการรวมทั้งทางตำรวจตรวจคนเข้าเมือง จะนำพื้นที่หมายเลข2กลับมาให้พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับเหตุผลคืออะไร หมายเลข2มันเป็นแปลง2484คนต่างชาติไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำกิน เขาจะอยู่มากี่ปีก็แล้วแต่ นะครับแต่ย้อนหลังไปกี่สิบปีก็แล้วแต่ แต่ยังไม่มีการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ นะครับเมื่อผมบอกนะครับกับทุกท่านแล้วนะครับว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์และเป็นพื้นที่ป่า ผม ทางป่าไม้ก็ต้องดำเนินคดีใช่ไหมครับเพื่อที่เอาพื้นที่แปลงหมายเลข2กลับมานะครับผมได้หารือในวิธีการปฏิบัตินะครับกับทางกองกำลังบูรพาแล้วนะครับเราล้อมรั้วอยู่เพื่อไม่ให้เขาลุกล้ำเพิ่มเติม นะครับแต่ว่าในอนาคตสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับจะเลิกแล้วต่อกันหรือจะอะไรก็ตาม ผมก็ยังต้องเอากลับมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยอยู่ดีนะครับเพราะว่าเลข2เป็นพื้นที่ประเทศไทย แล้วเขาจะอ้างไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่นอกเส้นสีแดง มันอยู่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับอันนี้ผมขอยืนยันเลยนะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับว่าเมื่อเราพบข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าแปลงสามเหลี่ยม เป็นแปลงที่อยู่ในเขตป่านะครับคือ2484วันนี้ทำความเข้าใจทุกท่านนะครับก็คาดหวังว่า ทุกท่านนะครับจะช่วยเอาผืนดินประเทศไทยกลับมาจากคนกัมพูชาซึ่งมาบุกรุกที่ทำกินมาบุกรุกพื้นที่ดินแดนของประเทศไทยนะครับผมให้สัญญาครับ